One two three สวัสดีครับ FC คำสาปฟาโรห์ทุกท่านนะครับผม เรามาพบกันอีกครั้งกับคำสาปฟาโรห์ในฉบับที่ 67 กันต่อเลยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้ว อิสมินถูกกษัตริย์เธรอสบีบบังคับให้ไปยังอาณาจักรเธรอสนะครับผม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเรามาพบกับคำสาปฟาโรห์ในฉบับที่ 67 ในตอนต่อไปกันได้เลยครับก่อนอื่นก็จะขอย้ำอีกครั้งนะครับ เผื่อบางท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังอาจจะสับสนนะครับ นั่นก็คือว่าในการอ่านนั้น อ่านแบบญี่ปุ่นนะครับ คือจากทางด้านขวามาทางด้านซ้าย ซึ่งจะตรงกันข้ามกับการอ่านแบบไทยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกับเนื้อหากันเลยนะครับเอาละทรงขึ้นเรือไปเถิด เจ้าชาย แม่ทัพฮาซัตล่ะ ทหารเทรอสนะครับ ก็บีบบังคับให้อิสมินขึ้นเรือ ไปยังอาณาจักรเทรอสก่อนที่เราจะออกจากวัง เราสั่งฮาซัตเอาไว้แม่ทัพฮาซัตแม่ทัพฮาซัตจะมาไม่ทันการหรือนี่ ทหารเทรอสตอนนี้แหละฉวยโอกาสโยนคบเพลิงขึ้นไปสูงๆพะยะค่ะเจ้าชาย อิสมินก็สั่งให้ทหารขว้างคบเพลิงขึ้นไป เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเร็วเข้าเร่งหน่อยเร็วเข้าอะนั่นมันเกิดอะไรขึ้นนั่นมันอะไรนะท่านแม่ทัพฮาซัตนั่นมันท้องฟ้าเหนือจุดนัดพบมีไฟลอยขึ้นมาท่านแม่ทัพฮาซัตนั่นมันคบเพลิงว่าไงเนาะอ๋อหรือว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับองค์ชาย แผนที่วางไว้หน่วยประจันบานคงไปไม่ทันแล้วกระมังองค์ชาย เร็วเข้า แม่ทัพฮาซัตก็ได้รับสัญญาณที่ส่งมาจากอิสมิน สัญญาณคบเพลิง ฮะ ดวงไฟลอยขึ้นข้างบนนั่นมันคบเพลิงนี่ อะไรนะ บรรดาทหารฮิตไท ต่างก็เห็นสัญญาณไฟของเจ้าชายอิสมิน ตรงจุดนัดพบนั้น ไม่ปรากฏร่างเจ้าชายแล้ว รวมทั้งทหารที่ติดตาม3คนด้วย ว่าไงเนาะ เจ้าชายหายไป แล้วทหารที่เฝ้าอยู่มัวทำอะไรกันอยู่ ทหารฮิตไท ก็ทราบแล้วว่าอิสมินหายไป โอ้นั่น กองทัพของเทรอส กำลังจะออกจากท่าเรือไป ท่านแม่ทัพเคซีท่ามกลางความมืดมิดตรงจุดนัดพบ เหลือเพียงคบไฟที่ส่องสว่างอยู่ แต่ไม่ปรากฏว่าเจ้าชายประทับอยู่ขอรับ เจ้าชายเจ้าชาย ตัดมาทางด้านกษัตริย์ฮิตไทนะครับ เจ้าราชาแห่งเทรอส บังอาจพาตัวเจ้าชายอิสมินไปเหรอ นะครับ คลิปก่อนผมก็เข้าใจผิดนึกว่า กษัตริย์เทรอสกับกษัตริย์ฮิตไท สมรู้ร่วมคิดกันในการบังคับให้อิสมินไปยังเทรอสนะครับ แต่ความจริงแล้วเป็นแผนของกษัตริย์เทรอสฝ่ายเดียว โอ้เกิดเรื่องอันใดขึ้นกับองค์ชายเนี่ย ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องคุ้มครองเจ้าชายให้ได้ ทูลฝ่าบาท เจ้าชายอิสมินแห่งฮิตไทโอ้ ฝ่าบาท เจ้าชายของพวกเรา เราต้องทำสงครามกับเทรอส เพื่อช่วยเจ้าชายออกมา ต้องรักษาพระชนชีพของเจ้าชายให้ได้ ทูลฝ่าบาท เราต้องทำสงครามเพื่อช่วยเจ้าชายอิสมินออกมาให้จงได้พะยะค่ะ เราต้องคุ้มครองเจ้าชาย ซึ่งเป็นรัชทายาทนะพะยะค่ะฝ่าบาท เราจะทำสงครามกับราชอาณาจักรเทรอส อย่าได้โวยวายไป ข้าไม่ยอมให้พวกมัน สังหารเจ้าชายได้หรอก กษัตริย์ฮิตไทนะครับพระบิดาของ เจ้าชายอิสมิน แต่ว่าฝ่าบาท ราชาแห่งเทรอสพาตัวเจ้าชายอิสมินไปแล้ว ทูลฝ่าบาท เหตุการณ์บานปลายแล้วเราจะอธิบายกับอาณาจักรอื่นๆได้อย่างไรพะยะค่ะ เขาพาไปหาอ้อมกอดของเจ้าหญิงทามิลิสต่างหาก นั่นสิ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี ทางด้านทหารฮิตไทนะครับ ก็อลหม่านกันยกใหญ่ พวกมันพาตัวเจ้าชายของเราไป เจ้าชายทรงเห็นแก่มารยาท จึงไม่ได้พกอาวุธเข้าไปยังจุดนัดพบ ราชาแห่งเทรอส ทำเช่นนี้เท่ากับหลอกลวงพวกเราชัดๆ ช่างขี้ขลาดเสียนี่กระไร ช่วยเจ้าชายด้วย ส่วนทางด้านกษัตริย์เทรอสนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าชายอิสมินอยู่บนเรือของเราแล้ว กษัตริย์ฮิตไทเอ๋ย เจ้าจะมาดูแคลนอาณาจักรเทรอสไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ในยุคโบราณนานมาแล้ว ชายฝั่งทะเลดำ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด พายุแห่งความโกรธเกรี้ยวกำลังโหมกระหน่ำ เวลานั้นเองณดินแดนต่างๆ อาณาจักร อัสซีเรีย เฮ้ เจ้าหญิงแห่งไนล์ของอียิปต์เป็นเช่นไรบ้าง สักวันข้าจะบุกไปตีอียิปต์ให้จงได้ ราชาอากอน เจ้าชายยุวกษัตริย์แห่งอาบิสซิเนีย ไม่นึกเลยว่าเมมฟิสจะเอาชีวิตรอดจากน้ำตกใต้พิภพได้ หากแต่เจ้าหญิงแห่งไนล์ผู้อ่อนโยนนั้น กลับต้องมาประชวรหนัก โอ้ เจ้าหญิง ราชารากัต แห่ง บาบิโลเนีย เวลานี้เจ้าหญิงแห่งไนล์กำลังประชวรหนักเหรอ ราษฎรอียิปต์ต่างก็พากันแตกตื่น โอ้ แครอ โอ้ แครอ เจ้ารีบๆตายไปซะได้ก็ดี ราชารากัต อาณาจักรชีบ้า ราชินีผู้ เซ็กซี่ ว่าไงนะ นางแม่มดที่ทำให้ฟาโรห์รูปงามไหลหลงกำลังจะตายงั้นเหรอ เพคะ ข่าวลือเป็นเช่นนั้นเพคะ องค์ราชินี โอ้ เช่นนั้นเราจะไปดูน้ำหน้านางที่อียิปต์หน่อยเป็นไร ต่างคนต่างจิตความคิดผันแปร ข่าวลือเกี่ยวกับ การล้มป่วยของแครอแพร่สะพัดไป ธิดาเทพกำลังจะตายเหรอ เฮ้ได้ยินว่าเจ้าหญิงแห่งนายกำลังประชวรหนัก โอ้ รวมถึงเขาคนนี้ เนบาเมน อ้าวเฮ้ยมันน่าหงุดหงิดซะจริงๆเมมฟิสมันก็กลับมา เจ้าหญิงแห่งนายก็ยังไม่รู้สึกตัว ในวังก็ดูอึมครึมไปหมดเลย นี่เนบาเมน เจ้าก็เอาแต่นอนอึดทึดทุกคนทั้งฟาโรห์และเหล่าเสนาบดีทั้งหลาย ต่างก็พากันไปยังวิหารเพื่ออธิษฐานให้องค์หญิง หายประชวรกันทั้งนั้น แต่เจ้าวันนี้ก็ไม่ยอมไปอีกแล้ว โอ้ยหนวกหูนะเปโตร เนบาเมนนะครับผม ตัดมาทางด้านเมมฟิส ฟาโรห์เสด็จกลับจากการตรวจงานแล้ว ฟาโรห์ทรงออกตรวจงานไม่ยอมพักผ่อนอีกแล้ว โอ้ท่านอิมโฮเทป ได้ข่าวว่าตรงแถบชายแดนมีผู้คนเข้าออกมาก เราต้องคอยระแวดระวังสั่งการไปยังแว่นแคว้นต่างๆด้วย เมมฟิส ก็ยังทำ กรณียกิจของตนไป ส่วนทางด้านแครอก็ยังไม่ฟื้น นาฟเทล่า วันนี้แครออาการเป็นเช่นไรบ้าง ทูลฝ่าบาทยังไม่รู้สึกองค์เลยเพคะ หม่อมฉันถวายโอสถ ตัวใหม่ไปแล้ว แครอก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ โอ้แครอ เมมฟิส ก็ยัง ดูแลด้วยความเป็นห่วง เวลานั้นท่ามกลางความมืดที่ปกคลุม เจ้าชายอิสมินกำลังล่องไปตามทะเลดำ มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตก เราถูกบีบให้ลงเรือ ตามแผนการที่ ราชาแห่งเทรอสวางเอาไว้ มุ่งหน้าไปยังราชอาณาจักรเทรอส โอ้แม่ทัพฮาซัตที่กำลังนำหน่วยประจันบาน จะรู้เรื่องที่เกิดกับเราหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปพบกับ คำสาปฟาโรห์ ได้ในตอนต่อไปสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ